สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับช่อง P_EXPERT นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าตัวเราเตอร์พวกตระกูล Archer นะครับ ตั้งเป็นตัว Access Point นะครับ ก่อนอื่นให้ทำการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับตัวเราเตอร์นะครับ ทางสายแลนหรือว่าทาง Wi-Fi ก็ได้นะครับผม หรือตั้งค่าผ่านโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับตัวเราเตอร์ด้วย Wi-Fi อันนี้ผมก็จะเชื่อมต่อผ่านทาง Wi-Fi นะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ ชื่อกับรหัสผ่านเราสามารถดูได้จากใต้เครื่องนะครับ ตรงบาร์โค้ดจะเขียนเป็น SSID ก็คือชื่อ แล้วก็ Wireless Password ทับ PIN ก็คือรหัสผ่านนะครับผม จากนั้นให้เราทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์ 192.168.0.1 นะครับ ที่เป็นค่า default อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นหน้าตัว Setup ของ Archer นะครับผม อันนี้ผมใช้เป็นรุ่น BE 230นะครับผม ตัวนี้จะให้ทำการตั้งรหัสของเราเตอร์นะ ยังไม่ใช่รหัส Wi-Fi นะครับผม ก็เป็น 6 หลักขึ้นไปเสร็จแล้วกด Let's Get Start ครับผม จากนั้นเข้ามาหน้านี้นะครับ จะให้เลือกเป็นโซนเวลานะครับ แต่เนี้ยผมจะเปลี่ยนเป็น Access Point เลย ก็คือเรายังไม่ต้องเลือกโซนเวลา Default จะเป็นตัว Wireless Router นะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็น Access Point กดโอเคทีหนึ่ง ระบบจะถามว่าจะมีการ reboot นะครับผม แล้วก็กด reboot ไปรอบหนึ่ง ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีนะครับผม อันนี้จะเห็นได้ว่าครบ 100% แล้วนะครับผม 100% ละ แล้วก็กด continue to site นะครับผม อันนี้แสดงว่า Wi-Fi มันหลุดไป เราต้องไปทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อน Wi-Fi ก็จะเป็นชื่อเดิม หลังจากเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จเราก็เข้าหน้านี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ถ้าเข้าไม่ได้ก็ให้เข้าเป็น 192.168.0.254 นะครับผม อันนี้ก็จะเข้ามาที่หน้า Setup อีกรอบนะครับ จากนั้นให้ใส่เป็นรหัสที่ตั้งไปเมื่อสักครู่นะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนโหมด กด Login อันนี้ก็เลือกโซนเวลานะครับ เป็น+7 บางกอกฮานอยจาการ์ตา กด next นะครับ ชื่อ Wi-Fi หัวข้อเนี้ยก็คือถ้าเปิด Smart Connect จะเห็นเป็นชื่อ Wi-Fi เป็นชื่อเดียวกันนะครับ 2.4 กับ 5 อันนี้ผมจะปิดแล้วก็ตั้ง Wi-Fi แยกนะครับ เป็น 2 ชื่อ ให้ติ๊กคำว่า set each band นะครับ เปิดตัว 5G แล้วก็ตั้งชื่อ Wi-Fi รหัสผ่าน จากนั้นกด next ได้เลยครับ แล้วก็รอเทสระบบสักครู่นะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าสรุปนะครับ ก็เป็นชื่อ Wi-Fi รหัสผ่าน 2.4 กับ 5 นะครับผม กด next ได้เลย อันนี้ก็กด finish ไป เดี๋ยวผมจะเอาสายแลนมาเชื่อมต่อดูนะครับผม รอสักครู่นะครับผม จากนั้นให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวเราเตอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากรีบูตแล้วก็ต่อ Wi-Fi อีกทีหนึ่ง กด connect นะครับผม หลังจากเชื่อมต่อสายแลนนะครับ ก็ให้มาลองหา IP นะครับอันนี้ผมหา IP ได้เป็น 192.168.0.169 นะครับผม จากนั้นก็ลองล็อกอินดูนะครับ จะเห็นได้ว่ามีอินเทอร์เน็ตเข้ามาแล้วนะครับ ดูสถานะตรงอินเทอร์เน็ตจะเขียนว่ามีเครื่องหมายสีเหลืองนะครับผม ติ๊กถูกที่โล่งๆอันนี้พวกฟังก์ชันเสริมนะครับ พวก USB พวกการตั้งเวลา ตอนนี้โหมดเป็น Access Point นะครับผม เดี๋ยวจะลองเข้า YouTube ดูนะครับ ว่ามีอินเทอร์เน็ตไหมใช้งานได้หรือเปล่า อันนี้ผมจะลองพิมพ์เป็น Archer B 230นะครับ แล้วก็ลองเปิดรีวิวดู เห็นได้ว่า YouTube เล่นได้ปกตินะครับผม เมื่อโอกาสหน้าจะมารีวิวคลิป ตามตั้งค่าอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ สวัสดีครับผม